มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมื ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
หยุดหยุดหยุดยังไม่จบ
เรามีความในใจจะบอกน้าเขียว
ไปชมกันเลย
ขอให้น้าเขียวได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะครับ มีอะไรที่อยากทำก็ได้ทำตอนนี้เลยนะครับ ขอมีความสุขทุกกิจกรรมหลังจากนี้ไปนะครับโชคดีครับน้าเขียว
ครับขอบคุณโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกันได้อยู่ร่วมกันชีวิตสลายอยู่เลิกสลายอยู่
รักนะคะน้าเขียว
ขอให้โกเขียวสุขภาพแข็งแรงมีความสุขโกเขียวจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ
โชคดี ร่ำรวย
ถูกหวย
ถูกหวย
เดี๋ยวมีความสุขในวัยเกษียณสุขภาพแข็งแรงนะคะ จุ๊บจุ๊บ
Happy Retirement ถึงตัวจะไกลใจผูกพันนะคะตาเขียว
ขอให้ตาเขียวสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีค่ะน้าเขียวเกษียณเกษมสุขนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ขอให้น้าเขียวนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และที่อะไรก็สมความปรารถนานะครับ และสุดท้ายนะครับ เก้า ปีที่ผ่านมานะครับ อยู่ด้วยกันตลอดเวลา และขอบคุณมากๆนะครับ ที่น้าเขียวดูแลผมมาตลอด ขอบคุณมากนะครับ รักรักรักน้าเขียว
ผมขอให้น้าเขียวมีความสุขมากๆนะครับหลังเกษียณขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ว่างๆเข้ามาเยี่ยมกันบ้างนะครับ
บ๊ายบาย
เกษียณอย่างเกษมนะคะน้าเขียวรักนะคะ
รักตาเขียว รักตาเขียว รักตาเขียว
โชคดีนะคะน้าเขียว สุขสันต์วันเกษียณค่ะ
ขอให้น้าเขียวมีความสุขมากๆนะคะ รักนะคะ
รักและคิดถึงตาเขียว
หกสิบแล้วใช้ชีวิตในวัยเกษียณให้มีความสุขนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้าเขียวด้วยนะครับเนื่องในวันเกษียณราชการนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็เจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ
ขอให้ตาเขียวเกษียณอย่างเกษมค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงถูกหวยทุกงวดค่ะ
ขอให้น้าเขียวโชคดีและมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
เกษียณสุขใจด้วยรักและผูกพัน ขอให้น้าเขียวมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
ขอบคุณทุกความห่วงใยครับ โชคดีครับ
ขอให้น้าเขียวมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รอไปขึ้นบ้านใหม่อยู่ค่ะ
ขอให้น้าเขียวมีความสุขมากๆนะคะ
รักและห่วงใย ขอให้น้าเขียวมีความสุขหลังเกษียณครับ
รักและห่วงใยตาเขียวครับ
การใช่จากไกลยังห่วงใยไม่ลืมเลือน รักนะคะน้าเขียว คิดถึงเสมอขอให้น้าเขียวมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ บ๊ายบาย
ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลังวัยเกษียณนะคะน้าเขียวสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โชคดีนะคะพี่เขียวเกษียณแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
รักขอเที่ยว
รักตาเขียวนะคะ
พวกเรารักตาเขียวนะคะ